ข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคนทำเอาชาวเน็ตอดสงสัยไม่ได้ หลังจากที่เพิ่งจะออกมาปฏิเสธความสัมพันธ์ว่าเป็นเพียงแค่เพื่อนสนิทกันเท่านั้น แต่ว่าล่าสุดคู่จิ้นมาแรงอย่างก้อย อรัชพร แล้วก็ท็อปทศพล ถูกจับภาพขณะที่ hang out ด้วยกันที่ร้านดังแห่งหนึ่งนะคะ แหล่งข่าวเปิดเผยว่าทั้งคู่มีท่าทีสนิทสนมกันเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นการนั่งพูดคุยกันอย่างใกล้ชิดหรือแม้แต่การมองตากันก็ดูจะมีอะไรบางอย่างเกินกว่าคำว่าเพื่อนนะคะ งานนี้ทำเอาบรรดาแฟนคลับที่เคยเชียร์ทั้งคู่เป็นคู่จริง ถึงกับกรี๊ดลั่นเลยค่ะ เพราะว่าภาพที่เห็นดูสวีทจนปฏิเสธไม่ได้ ว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่น่าจะขยับจากสถานะคู่จิ้นสู่คู่จริงเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้ก้อยเคยให้สัมภาษณ์ถึงท็อปว่าเป็นแค่เพื่อนกัน แต่ก็มีอาการเขินอายอย่างเห็นได้ชัดระหว่างการตอบคำถามทำให้หลายคนตั้งข้อสงสัยนะคะ ว่าทั้งคู่ต้องมีอะไรมากกว่าเพื่อนแน่นอน และเมื่อภาพชุดล่าสุดหลุดออกมา ก็ยิ่งตอกย้ำความสัมพันธ์ให้หลายคนลุ้นมาตลอดว่าไม่ใช่แค่เพื่อนกันอีกต่อไป งานนี้คงต้องรอให้ทั้งคู่ออกมาอัปเดตสถานะด้วยตัวเองอีกครั้งค่ะ แต่บอกได้เลยว่ากองเชียร์เตรียมเฮได้เลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ